สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ เครื่องดื่ม เอ็มสตอม ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
ภาพรวมเศรษฐกิจไว้ในวันนี้นะครับก็เริ่มมีการปรับตัวกันขึ้นบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ภาพรวมของการจัดงานธุรกิจต่างๆเกี่ยวกับอีเวนต์ต้องมีการงดจัดงานในเรื่องของความบันเทิงครับเพื่อเป็นการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ โดยทางด้านของประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CMO นะครับคุณเสริมคุณคุณาวงศ์ครับได้มีการพูดถึงการประกาศจากสำนักพระราชวังนะครับในการขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจและองค์กรอิสระต่างๆได้มีการร่วมไว้ทุกข์สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งขณะนี้เองผู้ประกอบการนะครับก็ได้มีการเตรียมทยอยการปรับงานและก็การจัดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆโดยเฉพาะงานมหรสพและก็งานบันเทิงต่างๆที่อาจจะต้องมีการลดความบันเทิงลงนะครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสังฆราชครับ ส่วนในการจัดงานเองก็มีการเลื่อนการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตใหญ่ๆอย่างที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะคอนเสิร์ตจากต่างประเทศที่อาจจะมีการดำเนินการได้ยากเบื้องต้นก็อาจจะมีการ จัดตามที่มีการกำหนดวันนะครับแล้วก็บัตรชมงานที่มีการถูกจำหน่ายไปบางส่วนแล้วกับทางด้านผู้บริโภคเองก็อาจจะต้องมีการหาแนวทางในการปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับสถานการณ์มากขึ้นส่วนอีเวนต์ของบริษัทเองที่มีการพูดถึงในช่วงนี้ที่เป็นการไว้ทุก 30 วันก็มีประมาณกว่า 10 งานนะครับโดยงานที่ได้รับผลกระทบต้องอาจจะมีการปรับตัวงานที่เป็น 4 งานโดยเฉพาะการเปิดตัวสินค้าถึง 3 งานและก็งานบันเทิงอีก 1 งานที่เป็นงานใหญ่อย่างงาน Single Festival ที่ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีสำหรับคนโสดครั้งยิ่งใหญ่และก็มองว่าถ้ามีการปรับลดครั้งนี้จะมีมูลค่างานถึง 20 ล้านบาทที่จะจัดขึ้นในวันที่ 7 พฤศจิกายนอาจจะต้องมีการหารือกับทาง partner ว่าจะทำการเลื่อนกิจกรรมครั้งนี้หรือไม่นะครับโดยภาพรวมเองช่วงไตรมาสที่ 4 ปกติถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดในการจัดงานอีเวนต์รวมไปถึงการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆที่มีมากกว่าถึง 100 งานรวมไปถึงการแสดงคอนเสิร์ตและก็งานบันเทิงต่างๆมากกว่า 30 งานถือว่าเป็นการที่ตลาดนะครับมีความเติบโตสูงที่สุดถ้าเทียบกับในช่วงเวลาปกติมากถึง 35% ในขณะที่ช่วงปกติเองมีการเติบโตราว 25% ครับแต่ว่าหลังจากนี้การเลื่อนงานหรือมีการปรับลดความบันเทิงของกิจการลงคาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจและก็มองว่าเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการเข้าใจได้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนั่นเองครับ ส่วนสำหรับวันนี้เองภาพรวมของเศรษฐกิจก็มีการปรับลดลงมานะครับโดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยเองมีการปรับลด GDP ลงอีกครั้งนะครับเหลือเพียง 3.7% ขณะที่กระทรวงพาณิชย์เองก็มีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกในช่วงเดือนกันยายนที่หดตัวลงมากถึง 7% ครับ ผู้ช่วยนโยบายสายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับคุณไพบูลย์กิติศรีกังวานนะครับได้บอกว่าแบงก์ชาติได้มีการปรับลดประมาณการโดยเฉพาะการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปีนี้เหลือมีการขยายตัวเพียงแค่ 3.7% เท่านั้นจากเดิมที่มีการคาดการณ์ว่าจะขยายตัวได้ถึง 4.2% ซึ่งถือว่าเป็นการปรับลดการคาดการณ์ตัวเลข GDP เป็นครั้งที่ 2 จากก่อนหน้านี้ที่มีการปรับลดไปจากเป้า1ขออภัยครับ 5.1% เหลือเติบโตเพียง 4.2% เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยขณะเดียวกันครับยังได้มีการปรับลด GDP ในปีหน้าในปี 2557 ด้วยนะครับให้ขยายตัวเพียงแค่ 4.8% เท่านั้นจากเดิมที่มีการคาดการไว้ว่าจะโตถึง 5% โดยเป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาครับมีอัตราการเติบโตที่ต่ำกว่าคาดรวมไปถึงการบริโภคภาคเอกชนก็มีการพักฐานค่อนข้างนานขณะที่ประชาชนเองก็ยังระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายรวมไปถึงแรงกระตุ้นจากภาครัฐที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าคาดและก็ภาคการส่งออกยังฟื้นตัวค่อนข้างช้าโดยเฉพาะบางสินค้าที่อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของโครงสร้างและก็ยังไม่ได้รับผลประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนทางด้านปลัดกระทรวงพาณิชย์เองก็ออกมาเปิดเผยถึงภาพการส่งออกเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับว่ามีมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ 19,303 ล้านดอลลาร์ถือว่าลดลงไปถึง 7.9% นะครับขณะที่การนำเข้าเองมีมูลค่าถึง 18,830 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยมีการลดลงไป 5.23% ส่งผลให้มีการขาดดุลการค้ามากถึง 473 ล้านดอลลาร์ครับทั้งนี้ในภาพรวมของการส่งออกในช่วง 9 เดือนแรกตั้งแต่มกราคมจนถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมามีมูลค่ามากถึง 172,139 ล้านดอลลาร์ถือว่าเพิ่มขึ้นได้ 0.05% ครับขณะที่การนำเข้าเองก็มีมากถึง 189,813 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นถึง 2.21% ทำให้มีด้านของดุลการขาดการค้านะครับมากถึง 17,674 ดอลลาร์ครับโดยภาพรวมของตลาดการส่งออกที่สำคัญในเดือนกันยายนยังคงอยู่ที่ตลาดสหรัฐเองที่มีการปรับตัวลดลงถึง 0.7% ตลาดสหภาพยุโรปก็ถือว่าลดลงเช่นเดียวกันครับ 2.7% ตลาดญี่ปุ่นลดลงไปถึง 13.6% ส่วนตลาดอาเซียนเองบวกขึ้นมาถึง 6.6% และก็ตลาดจีนก็บวกขึ้นมาถึง 1.2% ครับ แม้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจจะมีการปรับตัวในเรื่องของการส่งออกที่มีการลดลงนะครับแต่ภาคอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแร่แคลเซียมคาร์บอเนตครับที่มีความสำคัญในเรื่องของการผลิตต่างๆที่เกี่ยวข้องกันนั้นจะเป็นในการผลิตเกี่ยวกับเรื่องของอะไรและที่สำคัญใช้ประโยชน์ในด้านไหนไปติดตามรายงานพิเศษนี้กันครับ แม้ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมไทยจากสภาอุตสาหกรรมจะปรับลดลงเหลือเพียง 94.4 หากเทียบในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมาทว่าอุตสาหกรรมการผลิตแคลเซียมคาร์บอเนตกลับปรับตัวสูงขึ้นซึ่งปัจจัยหนึ่งมาจากความต้องการของตลาดที่เพิ่มมากขึ้นในการนำวัตถุดิบแคลเซียมคาร์บอเนตไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆที่เพิ่มมากขึ้น แคลเซียมคาร์บอเนตถือเป็นวัตถุดิบสำคัญในอุตสาหกรรมต่างๆทั้งการผลิตกระดาษพลาสติกยางและสีซึ่งหนึ่งในบริษัทที่ทำธุรกิจด้านนี้อย่างบริษัทสุรินทร์ออมยาเคมิคอลเป็นอีกหนึ่งกำลังการผลิตที่สามารถป้อนความต้องการแคลเซียมคาร์บอเนตในตลาดได้มากถึง 80% ด้วยกำลังการผลิตกว่า 1 ล้านตันต่อปีจากประเทศไทยและเวียดนามซึ่งถือเป็นผู้นำในระดับภูมิภาคอาเซียนที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดกว่า 60% มูลค่ากว่า 2,000 ล้านบาท การที่จะได้แคลเซียมคาร์บอเนตในคุณภาพที่ดีสิ่งที่สำคัญคือวัตถุดิบชั้นต้นอย่างแร่แคลไซต์ที่ต้องมีคุณภาพที่ดีเช่นกันซึ่งแร่แคลไซต์คุณภาพดีนั้นมักจะพบมากในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ตอนนี้ผมอยู่ที่เหมืองแร่แคลไซต์นะครับจากจุดที่ผมนั่งหันหลังไปประมาณสัก10 เมตรจะเห็นเหมืองแร่ที่มีความลึกลงไปประมาณ70 เมตรซึ่งถือว่าเป็นแหล่งแร่แคลไซต์ที่ใช้ในการผลิตแคลเซียมคาร์บอเนตและจะสามารถขุดได้ลึกอีกจนถึง150 เมตรที่จะนำแร่แคลไซต์นี้ไปถลุงเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตต่อไปนั่นเองครับซึ่งก็จะนำไปใช้ในการเป็นวัตถุดิบชั้นต้นในการที่จะถลุงแร่และผลิตเป็นวัตถุดิบต่อไปครับ โดยเหมืองแร่แห่งนี้ถือเป็นเหมืองแร่แคลไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งเมื่อได้แร่แคลไซต์แล้วจะนำมาผ่านกระบวนการแต่งแร่ที่โรงงานโดยใช้เทคโนโลยีการแต่งแร่ที่ทันสมัยที่สุดในโลกก่อนจะส่งแร่ไปยังโรงงานที่อยู่ห่างจากเหมืองเพียงแค่6 กิโลเมตรเพื่อนำไปผลิตแร่แคลเซียมคาร์บอเนตต่อไป
นั่นก็เป็นเรื่องที่ ยิ่งทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่าเราเองต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบเศรษฐกิจของเรานะครับโดยยิ่งทางผู้ประกอบการนะครับงั้นสิ่งที่เราพยายามพูดอยู่เสมอเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเรื่องการลงทุนต่างๆของทางภาครัฐในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งก็มองไปถึงปีหน้าแล้วนะฮะ
ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมเหมืองแร่และเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมทั้งชิ้นส่วนรถยนต์กระดาษท่อน้ำภาชนะพลาสติกสีทาบ้านยาสีฟันหรือแม้แต่กระทั่งผงซักฟอกและอื่นๆอีกมากมายที่มีส่วนผสมของแคลเซียมคาร์บอเนตทำให้เชื่อมั่นได้ว่าในอนาคตภาคอุตสาหกรรมไทยเกี่ยวกับแคลเซียมคาร์บอเนตจะยังเติบโตต่อไปได้ในอนาคต นพกร ยงทองถ่ายภาพบัณฑิตประทุมตะเนชั่นทีวีรายงาน มูลค่ากว่า 2,000 ล้านก็น่าจะเห็นเรื่องราวของแคลเซียมคาร์บอเนตที่สามารถเติบโตได้ในอนาคตนะครับที่สำคัญยังมีส่วนเกี่ยวข้องที่มาใช้ในชีวิตประจำวันในการผลิตสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแคลเซียมคาร์บอเนตด้วยครับเอาละครับพาไปตรวจสอบเศรษฐกิจรอบวันวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปตรวจสอบพร้อมกันครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปฏิเสธปัดขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% หวังดันรายได้รัฐเพิ่ม 50,000 ล้านบาท พร้อมชี้แจงว่ารัฐบาลไม่มีแผนดังกล่าวและเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก ประมูลข้าวผ่านตลาดเอเฟดกร่อยมีเอกชนเสนอส่วนต่างราคารวมแค่ 6 ราย สาเหตุมาจากความไม่เชื่อมั่นวิธีการระบายแบบนี้เล็งรถโชว์ทั่วประเทศกระตุ้นตลาดหันร่วมประมูลเพิ่มระบุเป็นวิธีการระบายที่ช่วยชี้นำราคาตลาดให้เหมาะสมย้ำไม่เน้นปริมาณแต่ขอให้ได้ราคาสูง สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติออกมายืนยันสหรัฐไม่ได้ห้ามนำเข้าอาหารไทย 12 รายการแค่เตือน 12 ตู้คอนเทนเนอร์ที่ตรวจพบการปนเปื้อนกระป๋องบวมไม่จดทะเบียนไม่เกี่ยวกับด้านความปลอดภัยซึ่งผู้ส่งออกรายอื่นๆยังสามารถส่งออกได้ตามปกติ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประมาณการใช้จ่ายช่วงเทศกาลทอดกฐินปีนี้คาดจะมีเงินสะพัดกว่า 8,700 ล้านบาทโดยจะกระจายไปสู่ธุรกิจบริการด้านคมนาคมอาหารและเครื่องดื่มรวมไปถึงของฝากที่ระลึก ตลาด .com ชี้อีคอมเมิร์ซไทยปีนี้พุ่ง 30% เทรนด์คนช้อปปิ้งผ่านสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเพิ่มขณะที่ค้าปลีกรายใหญ่ทุ่มเงินผุดบริการซื้อสินค้าออนไลน์กระตุ้นตลาดทั้งปีเติบโตคึกคักพร้อมสนับสนุนศูนย์ร้องเรียนออนไลน์กระทรวง ICT หลังผู้บริโภคร้องเรียนมิจฉาชีพแฝงตัวหลอกโอนเงินซื้อของผ่านเว็บเพิ่ม ปิดท้ายกันช่วงนี้เกี่ยวกับทีวีดิจิตอลนะครับล่าสุดเองกสทช.ได้ออกมาเตรียมความพร้อมที่พร้อมจะการให้ในการประมูลดิจิตอลทีวีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคมนี้แล้วครับ ล่าสุดเองนะครับเลขาธิการกสทช.ครับคุณฐากร ตัณฑสิทธิ์ครับได้มีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดให้ยื่นแบบคำขอใบอนุญาตในการใช้ความถี่เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคมนี้โดยด้านการดำเนินการนะครับและก็สถานที่จะใช้อาคารหอประชุมชั้น 2 เป็นสถานที่ดำเนินการครับโดยได้มีการจัดสถานที่และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับวันดังกล่าวไว้เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงได้มีการซักซ้อมขั้นตอนต่างๆเหมือนที่จะมีการเปิดให้ยื่นแบบคำขอใบอนุญาตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 28 ถึง 29 ครับเพื่อตรวจสอบขั้นตอนการดำเนินการและก็ทดสอบอุปกรณ์รวมไปถึงเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายทั้งหมดแล้วซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนนะครับโดยขั้นตอนแรกจะเป็นการลงทะเบียนผู้ยื่นคำขอใบรับอนุญาตเพื่อจะต้องนำใบเสร็จรับเงินค่าเอกสารการประมูลมาแสดงกับเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบข้อมูลรายชื่อและก็หมวดหมู่จากฐานข้อมูลการจำหน่ายเอกสารการประมูลนะครับส่วนในขั้นตอนที่ 2 เองจะเป็นการตรวจรับคำขอของผู้ยื่นคำขอให้นำเอกสารพร้อมยื่นต่อเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจสอบคำขอและเอกสารและในขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการวางหลักประกันสำหรับผู้ยื่นคำขอซึ่งจะมีการนำเงินหลักประกัน10%นะครับของราคาขั้นต่ำการประมูลของหมวดหมู่ที่ยื่นขอรับใบอนุญาตซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบและก็รับใบเสร็จออกแล้วนะครับก็จะแสดงไว้เป็นหลักฐานต่อไป โดยทางด้านเลขาธิการกสทช.ก็ยังพูดนะครับว่าคาดว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้น่าจะเป็นวันแรกที่จะเปิดให้ยื่นแบบคำขอใบอนุญาตซึ่งจะมีบริษัทที่ยื่นคำขอไปน่าจะยื่นใบคำขอเป็นจำนวนมากนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ 28 ที่จะถึงนี้ครับ เอาละครับนี่ทั้งหมดคือภาพรวมเศรษฐกิจของวันนี้ช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอุมาพรครับ